เพื่อนๆ วันนี้ป้าเดียก็จะพาเพื่อนๆ มาทำ หมักหมูนะคะ หมักหมูทำหมูสะเต๊ะค่ะ นี่เลยค่ะ เราได้หมูแล้วเนาะ เราก็มาหั่นชิ้นพอดีพอดีที่เราจะเสียบไม้เนาะ อันนี้ป้าเดียก็หั่นเสร็จแล้วละค่ะ เราซื้อหมูมาประมาณหนึ่งกิโล นี่เลยเรามาหั่นเสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมตัวเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงของป้าเดียก็จะมีผงกะหรี่ มีผงนัว มีซอส ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือกะทิค่ะ กะทิแล้วก็น้ำมันพืช แล้วก็แป้งมัน แป้งนี่เราใช้แป้งอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นเฉพาะเป็นแป้งมัน แต่พอดีเรามีแป้งมัน เราก็เลยใช้แป้งมันนะคะ อันนี้เราก็มาเตรียมเครื่องเลยค่ะ ก็ใส่ตามสูตรนะคะ ป้าเดียใส่ไม่เยอะ ก็จะมีซีอิ๊วใส่ไปหนึ่งช้อน ซีอิ๊วฝาเขียวใส่สองช้อน น้ำตาลทรายสอง แล้วก็กะทิสาม สามช้อน แล้วก็แป้งก็ประมาณสามช้อนค่ะ แล้วก็น้ำมันพืช เอ่อ สามช้อน แล้วก็ผงนัวนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะ นี่แหละค่ะ สูตรป้าเดียแค่นี้แหละ ไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะมันจะเค็ม พวกซอสพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาไปกินกับน้ำจิ้มเนาะมันจะเค็ม เราก็ใส่พอนี้พอพอพอประมาณ ไม่ต้องหวาน เพราะน้ำจิ้มเขาจะออกรสหวานอยู่แล้วเนี่ยค่ะ น้ำมันพืชก็ประมาณสองช้อน สองถึงสามช้อนนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าใส่แล้วมันจะทำให้เนื้อมันนุ่ม อืม แป้งก็เหมือนกันค่ะ แป้งก็จะทำให้เนื้อนุ่ม เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปประมาณสามช้อน แป้ง ไม่เยอะ พอได้เสร็จที่แล้วเราก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้า คลุกเคล้านานๆหน่อยก็ได้นะคะ จนเนื้อนิ่มนั่นแหละค่ะ เนี่ย เราก็ใส่ถุงมือ ที่จริงมันต้องใส่ถุงมือ แต่ประเดี๋ยวไม่มี ประเดี๋ยวก็เลยใส่ถุงพลาสติกนี่แหละค่ะ ใส่กันมือเปื้อน นี่เลย แล้วก็เคล้าๆค่ะ เคล้าๆให้เข้ากันเลย เคล้าดีๆเลยค่ะ ให้เขานวลไปเลยค่ะ เนื้อเขามันจะนิ่มเลยค่ะ ถ้าเกิดยังไม่พอเราก็ใส่กะทิเข้าไปอีกหน่อยก็ได้นะคะ ถ้าน้ำเขาไม่อิ่มตัว นี่เลยค่ะ เครื่องเทศ เอ่อ ที่เป็นผงกะหรี่มันจะทำให้เนื้อหมูมันหอมเนาะ หมูสะเต๊ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็พักไว้ อันนี้พักไว้สักพักหนึ่ง หรือ เอ่อ ที่บ้านมีตู้เย็นเราก็ใส่ตู้เย็นเลยก็ได้ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะรีบหน่อยเราก็เอาวางไว้ วางไว้ก็ได้ วางไว้ก่อน แล้วก็ฝาปิดไว้ อย่างนี้ละค่ะ ธรรมดา อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าเดียเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ แล้วก็เตรียมเอาไปแช่ตู้ แช่ตู้เย็น เราหาผ้ายางหรืออะไร เอ่อ ห่อข้างหน้าหน่อยนึงก็ได้ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมเสียบไม้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยชมคลิปป้าเดียค่ะ ป้าเดียจะหาคลิปใหม่ๆให้เพื่อนชมนะคะ ขอบคุณค่ะ